สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ เป็นคลิปดวงที่ผมตั้งใจทำแบบฉบับเร่งรัดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าหลายๆคนหลายๆ channel คงจะทำแล้วนะครับ เราแค่ทำเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมนะ และผมตั้งใจว่าจะทำคลิปดวงรายปีของราศีด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากตามวันเกิดแล้วนะ ลิ้นพันกันนะเฮ้ยถ้าดูจบแล้วยังไงนะ ก็ subscribe ไลค์ แชร์กันได้นะครับ เอาล่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป เอาละครับ คลิปนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงจะเป็นอย่างไรนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะดูแบบคร่าวๆนะครับ เราจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับ เพราะผมยังคิดว่าไพ่ยิปซีเป็นอะไรที่ว่าดูในระยะสั้นๆจะดีกว่าเราจะดูกันว่าเป็นดวงที่ดีหรือไม่นะครับ ในปี หกสี่ นี้นะครับ สองพันหกสิบสี่ นะครับ Knight of Wands นะครับ แล้วก็มีหนึ่งเหรียญ แล้วก็มีห้าไพ่พระนะ แสดงว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในปี หกสี่ อ่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ผมมองว่าในภาพรวมคุณดวงค่อนข้างไปในโทนกลางๆนะครับ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวใดๆนะครับ ไพ่พระขึ้นมาแบบเนี้ยแสดงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยปกป้องรักษาคุณอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนอกจากนั้นคือเรื่องของการมีโชคลาภ มีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินมรดกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกบ้านที่ดินนะ เป็นของทรัพย์สินมีค่าก็จะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน ตัวเจ้าชะตานะครับ มีไพ่อัศวินถือไม้นะครับ บ่งบอกในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ เรื่องของการงานนะครับการงานในที่นี้เนี่ยบางทีหมายถึงการที่มีเป้าหมาย การที่คุณเล็งและวางแผนไว้ที่จะทำมัน เพียงแต่ว่าในในปีนี้อาจจะไม่ใช่เป็นปีที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสได้โชคอย่างฟลุกๆเข้ามา มีโอกาสได้ถูกหวยอะไรประมาณนั้นนะครับ และรวมไปถึงว่าในปี หกสี่ เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ จะเจอลักษณะของผู้ชายที่เป็นราศีธาตุไฟ พวกเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็เป็นคนที่ผิวคล้ำก็ได้ เป็นคนที่พูดเก่ง และรวมไปถึงคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ก็จะมีโอกาสและมีบทบาทที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายๆคนอาจจะได้ไปเรียนไปติว ไปติว ไปเป็นวิทยากรในการพูดหรือได้ไปอบรมนะครับ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ และรวมไปถึงเป็นผู้สอนด้วยเช่นกันในปีนั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ดวงคุณจะเป็นในเรื่องของการเข้าหาธรรมะมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเข้าวัดมากยิ่งขึ้น หรือเป็นคนใจบุญมากยิ่งขึ้น หรือสนใจในเรื่องพิธีกรรมทางศาสนา แนะนำนะครับ ถ้าได้ไพ่อย่างขึ้นมานะครับ จะบอกว่าให้เข้าวัดทำบุญ และก็พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมเพื่อเป็นการเสริมพลังให้กับตัวเองด้วยเช่นกันสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับ เอาเป็นว่าภาพรวมดวงค่อนข้างใช้ได้และออกไปโทนกลางๆนะครับ ต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เราจะดูเป็นภาพรวมนะครับว่าทิศทางดูจะเป็นยังไงนะครับ เราจะไม่ลงรายละเอียดแต่ดูว่าเฮ้ยเป็นปีหน้าเป็นปีที่ดีของคุณไหมนะครับ นะ คนวันจันทร์เนี่ยดูไพ่แล้วไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับเป็นปีที่เรียกว่ามีปัญหาอยู่นะครับ แปดดาบนะระวังในเรื่องของคดีความนะครับติดคุกติดตารางนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่ตั้งความหวังไว้เนี่ยในในปีหกสี่เนี่ยยังไม่เป็นไปตามที่หวัง นั่นก็คือเป็นปีที่มีโอกาสที่จะผิดหวังมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับคดีความเรื่องเกี่ยวข้องกับ เรื่องคุกเรื่องตารางเข้ามาได้เช่นกันหรืออาจจะถูกจำกัดถูกมัดมือมัดขาไว้ให้อยู่ในกรอบนะครับถูกจำกัดกรอบไว้นะครับฉะนั้นในปีหกสี่หลายๆคนที่ตั้งเป้าใหญ่ๆโตๆในเดือนนี้คิดว่า หลายๆคนแล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคนจะต้องบอกว่ายังไม่เป็นไปตามที่หวังนะครับค่อนข้าง ค่อนข้างผิดหวังกับการ พยายามหรือการรอคอยนะครับในเรื่องของ ปัญหาเรื่องของคำพูดนะเรื่องของการทะเลาะกันในเรื่องจุกจิกจะมีปัญหาเข้ามาบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกว้าเหว่นะครับในปีหกสี่นั้นเป็นปีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับแต่นั่นแหละครับก็เป็นแค่ ไพ่ชุดเล็กนะครับจากแบบดาบ เอาเป็นว่าในอีกแง่นึงคือการเดือดร้อนเพราะคนอื่นนะบางทีอยู่ๆก็ซวย แล้วก็มีเก้าไม้อะคือยังไงก็แล้วแต่มันอาจจะยังไม่ใช่ไพ่ที่ ดีเท่าไหร่นะครับเป็นไพ่ของการรอคอยการรอคอยอะไรบางอย่างที่ยังมาไม่ถึงและยังไม่รู้ว่า จะได้มันไหมนะครับแต่ถ้า ถ้าในภาพรวมก็คือยังไม่ได้ตามเป้ามี justice ขึ้นมานะครับในเรื่องของเวรกรรม เวรกรรมในที่นี้หมายถึงว่าเอาละในปีนี้นะครับมันจะเป็นปีที่เรียกว่าคุณจะเจอของการตัดสินของดวงชะตาและเวรกรรมทำดีก็ส่งผลที่ดีและทำไม่ดีก็ส่งผลที่ไม่ดีด้วยเช่นกันมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือได้ศึกษาเรื่องกฎหมายเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นนะครับในปีหกสี่นั้นคนวันจันทร์จะมีเรื่องของการต้องคิดต้องตัดสินใจนะครับเรื่องของภาระหน้าที่การงานที่หลายๆครั้งรู้สึกเหนื่อย นะมีการเซ็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของงานและรู้สึกว่าการทำงานจะไม่ได้รับความเป็นธรรม นะครับรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบอึดอัดใจอ่ะนะแล้วก็ รู้สึกว่าในเรื่องของการงานคุณทำมากกว่าหรือใช้พลังงานเยอะกว่าผลลัพธ์ที่ควรจะได้นะ ก็เอาเป็นว่าคนวันจันทร์ถ้ามีโอกาสนะครับพยายามบริจาคทานนะครับแล้วก็รักษาศีลห้าเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปวันอังคารนะครับคนวันอังคารเนาะมาดูกันนะ คนวันอังคารดวงจะเป็นอย่างไร The Sun โอ้โหไพ่ดีเลยอะสี่ไม้แล้วก็เด็กถือไม้เด็กถือไม้นะแง่ของ เอ่อเด็กเนี่ยมีส่วนสำคัญกับคุณนะครับเด็กและครอบครัวความใกล้ชิดคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยจะมีเอ่อเรียกว่ามีส่งผลกับคุณนะครับ The Sun กับไพ่ เด็กถือไม้ก็เป็นเกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วอ่ะแสดงว่าในปีหกสี่นั้นคุณมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็กคนอายุน้อยกว่าและรวมไปถึงอาจจะเป็นเรื่องของการมีบุตรก็ได้นะครับถ้าสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงจะได้เกี่ยวข้องกับงานแต่งนะ คุณได้แต่งงานซะเองก็ได้นะครับคนวันอังคารนะหรือการที่อาจจะได้ไปงานแต่งก็ได้นะครับรวมไปถึงการทำธุรกิจขนาดย่อยนะครับขนาดย่อมของคุณนะครับเปิดร้านค้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะมีโอกาสที่จะส่งผลดีและมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับคนวันอังคารถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่เดอะซันนะครับแสดงว่าในปีหกสี่เป็นปีที่ดีของคุณเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเป็นปีที่ประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างเพราะเหมือนกับว่ามันเป็นปีที่ดีก็จริงแต่ในภาพรวมดวงมันยังหรือชีวิตที่คุณเป็นอยู่นั้นมันก็ยังอยู่นิ่งๆอยู่นะครับมันยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนมากนักและรวมไปถึงว่าด้วยความที่ว่าคนวันอังคารบางครั้งเนี่ยในในปีหกสี่คุณเองจะทำการใดก็แล้วแต่นะครับเหมือนคุณเองก็ยังขาด ความจริงจังและความกระตือรือร้นที่มากพอบางครั้งทำแล้วเลิกทำแล้วพอทำแล้วพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลอกแหละอยู่ก็ทำให้ผลที่เราตั้งเป้าไว้ในในปีหกสี่มันยังไม่ตามเป้าเท่าไหร่ นะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่โดดเด่นในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์การใช้อินเทอร์เน็ตการจ้องจอโทรศัพท์มากจนเกินไปในปีนี้นะครับอาจจะส่งผลให้กับคุณได้เช่นกัน ถ้ามีโอกาสนะครับคนวันอังคาร ทำบุญกับเด็กเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยเช่นกันในปีนี้จะเป็นปีสำหรับคนที่ตกงานก็จะได้งานและได้ข่าวเกี่ยวกับงานเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับอาจจะเป็นตำแหน่งเล็กๆเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นและมีผลกับคุณด้วยเช่นกันเอาละครับก็ขอให้คนวันอังคารโชคดีนะครับ ต่อไปคนที่เกิดวันพุธนะครับ มาดูนะจะเป็นอย่างไรนะครับในปีหกสี่นะครับ สองคทานะครับ แปดเหรียญแล้วก็แปดไม้นะครับอืม คนที่เกิดวันพุธในปีหกสิบหกสี่นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดวันพุธจะเป็นเรื่องของการงานซะมากกว่าที่จะโดดเด่นถามว่าภาพรวมดวงเป็นอย่างไรดวงมันเรียกว่าดวงมันกลางๆแต่เป็นดวงที่เรียกว่าไม่หยุดอยู่นิ่งดวงไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับมันคุณเองมีเป้าหมายมันคุณเองมี passion ในการ จะลงทุนธุรกิจหรือการ ลงทุนทำงานอะไรบางอย่างการค้าขายก็ดีการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่ใช้การส่งออกนะพวกธุรกิจออนไลน์ก็ได้ขนส่งเคอรี่อะไรเงี้ยยิ่งถ้าเป็นงานเสริมคุณจะโดดเด่นมากนะครับในปีหกสี่นะแต่ว่าจะดีจะปังจะอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมันยังเป็นไพ่สองกระทาอยู่มันยังเรียกว่ายังเป็นช่วงของ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ แต่เป็นว่าในปีหกสี่ดวงของคุณก็ เรียกว่าเป็นลักษณะ โทนกลางๆนะครับไม่แย่แต่ก็ไม่ดีซะทีเดียว นะเรียกว่ากลางๆคราวนี้เจ็ดแปดกระทานะครับโดดเด่นในด้านของการเดินทางก็ได้นะครับในปีหกสี่จะโดดเด่นเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเรียนรู้หรือการลงมือทำธุรกิจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างดีนะครับรวมไปถึงการจับงานสำรองด้วยเช่นกันในปีนี้เนี่ยในปีหกสิบสี่เนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของคนวันพุธจะมีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการคิดการต้องเลือกการตรึกตรองอะไรประมาณนี้จะมีเข้ามาให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่เหมือนกันนะรวมไปถึงการที่จะมีคนให้ ให้คำปรึกษาหรือคนที่จะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือเป็น partner ให้กับคุณในปีนี้ก็จะโดดเด่นด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่า ในภาพรวมดวงก็ถือว่า พอไปได้นะครับไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียวนะ ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสมีไพ่ The Star ไพ่ The Emperor ไพ่หกคทานะครับเป็นไพ่ที่ดีเลยนะ ส่วนคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นดวงดีเหมือนกันนะครับในปีหกสิบสี่เนี่ยแหละครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่มีความหวังลึกๆนะกันหรืออาจจะเรียกว่ามีโอกาสที่จะสมหวังดังที่เราตั้งเป้าไว้นะครับแต่ว่าอาจจะมาอย่างเรียบๆอย่างช้าๆนะครับโดยเฉพาะด้านของการงานนะครับถ้าทำงานอยู่แล้วหรือมีงานประจำอยู่แล้วเนี่ย ดีหรืองานรัฐวิสาหกิจก็ได้งานราชการเด่นอะไรที่มันช้าๆและได้พระเล่มงาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนวันพฤหัสค่อนข้างโดดเด่น มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลและคอยให้การช่วยเหลืออยู่ ไพ่เดอะสตาร์รวมไปถึงเรื่องของการที่คนวันพฤหัสในปีหน้านะครับในปีหกสี่นั้นคุณอาจจะได้พักผ่อนตามต่างจังหวัดอยู่ในชนบทอยู่ท่ามกลางธรรมชาติด้วยเช่นกันเป็นปีที่คุณอาจจะไม่วุ่นวายวุ่นวายกับใครเป็นปีที่เรียกว่าชีวิตจะได้รับการเยียวยา เป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะเอาเรียกเป็นว่ามัน มันเป็นปีที่เรียกว่าถ้าหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาหรือเจออะไรที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่โอเคเลยว่ะ แต่นั่นแหละครับเดี๋ยวมันก็เยียวยามันก็ผ่านพ้นไปหรือมันจะปรับสภาพชีวิตคุณจะปรับสภาพได้ให้อยู่กับมันได้ให้คุ้นให้ชินและก็ไม่ ไม่เป็นทุกข์อะนะ และรวมไปถึงว่ามีไพ่ The Emperor มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศต่างชาติได้เช่นกันนะครับอาจจะมาช่วยเรื่องของการงานได้เช่นกันมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องของการงานนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นจังหวะที่ดีและชีวิตมีโอกาสที่จะ เรียกว่า ถ้าไม่ดีขึ้นก็เรียกว่าอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับไปแบบเนิบๆสบายๆนะประมาณนั้นนะถ้าถามถึง ในการเสริมดวงชะตาต้องบอกคนวันพฤหัสเนี่ยแนะนำเลยว่าทำบุญด้วยการกรวดน้ำกับทำบุญกับพ่อนะครับในปีนี้นะครับเรื่องของ พ่อหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะโดดเด่นเหมือนกันนะไอ้ที่ไม่สบายหรือหายป่วยในปีนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นทุเลาลงนะประมาณนั้นนะครับ ต่อไปคนวันศุกร์นะครับ คนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเนาะมาดูกันซิคนวันศุกร์ในปีหกสิบสี่นะครับ ต้องออกตัวก่อนนะว่าเป็นการทำนายแบบกว้างแล้วก็ต่อให้ทำนายลึกยังไงผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไกล มันไกลจนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำนายไปมันก็เดี๋ยวก็คงลืมนั่นแหละผมเลยทำนายคร่าวๆเอาเป็นว่าพอรู้ทิศทางดวงแล้วกันนะครับว่า ไปในทิศทางไหนนะครับต้องบอกว่าในปีหกสี่เป็นปีที่น่าหงุดหงิดใจสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เหมือนกันนะครับเหมือนกับระวังในเรื่องของสุขภาพอะโรคภูมิแพ้โรคหัวใจโรคปอดนะครับต้องระวังนะแล้วก็เป็นปีที่รู้สึกว่ามันน่าเบื่อน่าหงุดหงิดนะครับไม่ใช่น่าเบื่อหรอกเรียกว่าน่าหงุดหงิดใจ อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจทำให้รู้สึกว่าเออมันน่าโมโหอะกำหมัดอะนะ มี The Fool ขึ้นมาด้วยเรื่องของการเดินทางก็ค่อนข้างเด่นนะครับเป็นปีที่รู้สึกว่าเออ คุณอาจจะไม่ happy เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็คือ เดี๋ยวคุณก็ flow ไปกับมันไหลลื่นไปกับมันแล้วก็ยังอยู่กับมันได้ในรูปแบบเดิมๆหมายถึงว่าโอเคมันอาจจะคุณจะเจออะไรแล้วแต่ในในปีหกสิบสี่นะในปีนั้นนะคุณจะเป็นจังหวะที่เออเดี๋ยวคุณก็มันไม่ดีแต่คุณก็ไปกับมันได้นะครับเพียงแต่ว่าถามว่าเลวร้ายขนาดนั้นไหมก็ไม่นะครับเพียงแต่ว่ามันมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายแผนการต่างๆที่เราตั้งเป้าไว้ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับสามดาบระวังคนที่เขาไม่หวังดีกับเรานะครับมาใส่ร้ายมาทำของใส่ให้กับคุณด้วยเช่นกัน และรวมไปถึงว่าในปีหกสี่นะอาจจะเรื่องของรักซ้อนนะครับเจ้าชู้หรือเปล่า นะ แฟนเก่าก็กลับมาอีกนะ ก็เป็นปีที่ เรียกว่าเหมือนกับว่ามันมีท่าตัดสามดาบอะ The Fool กับสิบนะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่เรียกว่า ชีวิตวนเวียนกับเรื่องเดิมๆเพราะความไม่ใส่ใจนะแต่พอมีสามดาบเข้ามาผมมองว่ามัน มันมีตัวแปรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเหมือนกับจริงๆอะชีวิตคุณมันเหมือนกับมันก็ยังวนลูปเดิมๆอะคุณไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะในปีนี้ ปีหกสามเป็นไงปีหกสี่ก็ยัง จะวนลูปเดิมอยู่นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีสามดาบเข้ามาแพนอะมันเป็นไปไม่ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เราตั้งเป้าอะไรไว้ก็แล้วแต่นะครับมันจะมีอุปสรรคมาขัดขวางนะก็ทำให้ในปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ บางครั้งยังยังไม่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  ไม่ได้ดั่งใจแล้วกันนะครับไม่ใช่บอกว่าไม่ดีนะ ต้องบอกว่ามัน มันมีปัญหาแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่านะครับคราวนี้เนี่ย เป็นดวงที่เรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเป็นดวงที่เรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแต่มันจะเป็นการวนลูปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะ เดอะฟูขึ้นมานะเรียกว่าบางครั้งคุณจะโดดเด่นในด้านของงานบันเทิง การท่องเที่ยวการเดินทาง เกี่ยวกับ ต่างประเทศก็ได้ใกล้ๆนะครับ Wheel of Fortune ก็พวกสังหาริมทรัพย์พวกมรดกอะไรพวกที่ดินพวกบ้านอะไรเงี้ย ถือว่าเด่นนะครับเพียงแต่ว่า The Fool ขึ้นมามันไม่แน่นอนนะครับดวงไม่แน่นอนเลยในปีหกสี่นะครับฉะนั้นจะต้องระวังดีๆนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับเดินทางไปทำบุญทำบุญกับเด็กเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะครับ นะ น่าจะเป็นการแก้เคล็ดได้ดีเหมือนกันนะครับ อ่ะปิดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับไอ้รูปการที่ผมเป็นคนวาดเองเนี่ยวาดง่ายๆนะครับ วันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะครับในปีหกสี่นะ ดูคลิปจบแล้วนะครับดูเป็นราศีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพนะมันจะอัพของวันเกิดก่อนแล้วอัพราศีตามทีหลังนะครับ ปีหกสี่ The Lover เอ้ยไม่ใช่ The Lover สองถ้วยครับโทษครับสองถ้วย The Magician เก้าดาบนะมันกลับเป็นเรื่องของการสัญญา เรื่องของคำพูดสัญญาอะไรไปแล้วนะครับในปีหกสี่มันจะมาผูกมัดให้กับเรานะทำให้บางครั้งเครียด เก้าดาบระวังไมเกรนนะครับคนที่ไม่เคยเป็นอาจจะได้เป็นไมเกรนหรือปวดหัวง่ายในช่วงนี้และในปีหกสี่บางคนนอนดึกนะชอบคิดมากคิดไปเองนะครับบางทีชอบฝันร้าย นะแต่ผมมองว่า ถ้าภาพรวมของไพ่คือการสัญญาอะไรไปหรือพูดอะไรไปหรือตกลงรับปากอะไรไปทำให้เครียดคนรักนะครับคู่รักคู่ครองบางครั้งอาจจะ มีคำพูดอะไรบางอย่างทำให้คุณคิดมาก นะ น่าจะเป็นทำนองนี้มากกว่าถ้าดูจากรูปรูปการของไพ่ทั้งหมดนะครับ ถามว่าดวงดีไหมล่ะก็ผมมองว่า รวมๆมันก็ยังไปได้อยู่เพียงแต่ว่ามันจะติดเรื่องของความคิดนะครับทำให้คิดมาก นะ คิดมากแล้วก็รู้สึกว่า คิดไปเองก็ได้บางทีนะครับ เอ่อ The Magician เนี่ยบางทีเป็นเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นในปีหกสี่ก็เริ่มต้นได้นะครับเพียงแต่ว่ามันติดอยู่ความกล้าความกล้ากับความไม่กล้านะบางทีก็กลัว จนไม่กล้าที่จะทำอะไรหรือคิดเยอะจนไม่ได้ลงมือทำนะ สองถ้วยบางคนเรื่องของความรักก็โอเคนะครับถ้ายังโสดก็อาจจะได้เจอคนที่เข้ามานะเป็นเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องแต่สุดท้ายเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมัน มันก็ยังมีติดเรื่องของความคิดอยู่ นะ ไพ่ The Magician เนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับหลายๆคนนะครับที่จะ เรียนรู้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือการลงมือทำอะไรต่างๆที่ใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวหรือเรื่องของคำพูดค่อนข้างโดดเด่น นะ แล้วก็ ในการเสริมดวงชะตานะครับผมมองว่าคนที่เกิดวันเสาร์นะในปีหกสี่แนะนำว่า คิดว่าจากรูปการของไพ่นะครับเหมือนกับบริจาคเลือดก็ได้นะครับหรือบริจาคของที่เป็นลักษณะ ชิ้นเดียวนะครับก็จะถือว่าพอแก้เคล็ดได้หรือเรื่องของคำพูดนะครับก็สามารถทำบุญได้เช่นหนังสือหนังสือเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้คำพูดในการ ในการทำบุญสวดมนต์ก็ได้นะครับอะไรประมาณนั้นก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับคุณคนที่เกิดวันเสาร์นะแต่เป็นว่าถามว่าดวงดีไหมก็เรียกว่ากลางๆนะครับเพียงแต่ว่ามันค่อนไปทางน้ำหนักไปทาง ดาวนิดนึงเพราะมันมีเก้าดาบนะครับ ก็มีดีบ้างจากไพ่ Magician นะครับแล้วก็มีเรื่องของคำพูดบ้างคือไม่ได้ซวยหรอกแต่บางทีมันอาจจะ คิดมากมากกว่านะครับก็ไม่ได้ว่าดวงซวยนะดวงดวงพอไปได้แต่มันเป็นเรื่องของความคิดของคุณนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ เอาละครับถ้าใครดูคลิปจบแล้วนะครับดวงรายปีนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นคลิปที่เรียกว่าเราดูแบบทางเลือกนะครับไม่เอาละเอียดมากผมมองว่าถ้าละเอียดไปบางทีก็ อาจจะจำไม่ได้เนาะว่าทำนายอะไรไปแล้วบ้างนะครับเอาเป็นว่าภาพรวมนะครับว่าดวงจะเป็นทิศทางไหนซะมากกว่านะครับจะดีไหม จะไม่ดีไหมนะครับต่อให้ดีหรือไม่ดีก็อย่าไปยึดติดมันมากนะครับเพราะยังไงแล้วแต่ผมมองว่าให้ดูเป็นรายเดือนไปดีกว่านะครับเพราะยังไงทั้งปีอ่ะมันก็มีขึ้นมีลงนะครับต่อต่อให้ดวงไม่ดีมันอาจจะเรียกว่า ขาลงเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ขาขึ้นก็มีบ้างแล้วกันนะครับไม่ต้องกังวลใจไปนะครับถ้าอย่างไรดูจบแล้วนะ subscribe like share นะครับบอกต่อกันได้นะครับเพราะยอดวิวค่อนข้างน้อยนะครับคนไม่ค่อยได้เจอในวิดีโอแนะนำแล้วนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเป็นเรื่องของการ ระบบ เอ ไอ เอ ไอ ของ YouTube อะทำให้ไม่ค่อยเจอคลิปผมแล้วนะก็นั่นแหละครับดูจบแล้ว subscribe like share นะพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย